สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ เอา มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้มาพร้อมน้องสาวครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ตามสัญญาครับพี่น้อง มื้อนี้ เอา สองคนเลย หมูหันครับพี่น้อง ฉลองกับน้องสาวก่อน ผู้อยู่เบื้องหลังครับ แม่ครัว เดี๋ยวตัดเป็นตอนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จะเอาขึ้น มันจั่งกินง่าย หมูหันตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวฉลองกับน้องสาวก่อน กับสาวสี เดี๋ยวมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เวลามันบ่ตรงกันครับ เวลาว่างบ่ตรงกัน เอา ฉลองแบบนี้แหละครับ หมูหันตัวหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ เอาแบบแซ่บๆ โลด แซะออกก่อนพี่น้อง แซะเคิ่งเลยพี่ น้ำจิ้มรสเด็ด
ตรงนี้เนาะ
ฮะ
ตรงนี้เนาะ
เอา หักเด้อ ใส่เลย โอ้ หนังกรอบแล้ว พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หมูหันทางเขมราฐเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ หมูหันเขมราฐ พี่ แซะออกมาแล้ว โอ้ เหลืองงามขนาด หัว <laughs> คือทรงมืดแล้วเนาะทางนี้ เอ้า พี่ โอ้ เฮ็ดแพงแหว่งอยู่ อันนี้สุกเรียบร้อยครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ฟังเสียงหนังไปติพี่น้อง ควาบควาบอยู่ โอ้ น้องสาวคือโหดแต่ตัดคอเลย โอ้ย <laughs> โอ้ พุ้นน่ะ เอา ต้องแซะออกแนวนี้ก่อนครับ แม่น แซะออกแนวนี้เลย เพราะว่าเอาขึ้นมาเป็นโตมันเฮ็ดคางยางอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นตาย้าน นี่ ตัดออก บ่ได้นั่งซุ่มแซวกันกินครับพี่น้อง เพราะว่าไปหน้าที่ไผมัน ภารกิจครับ นี่ โอ้ เฮ็ดหูกระดอแกแดอยู่ ตัวนั้นตัดอีกบ่นั่น เออ เอา ฟังเสียงหนังกรอบๆ พี่น้อง
หนังกรอบ หนังกรอบ
เทื่อไปกินแล้วก็บีไผบีมันโลด จั่งคัก
ตัวนี้อีกหนึ่ง
ต้นใส่อีก ผักก็สิมีผักโหระพา แตง บักถั่ว แล้วก็ผักสลัดครับพี่น้อง มื้อนี้มีผักสลัดนำ โอ้ กระดูกเฮ็ดกลางๆ เอา มาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กินหมูกรอบ เอ้ย หมูกรอบเพราะว่า หมูหัน หมูหัน หมูหันกรอบๆ ทางเขมราฐครับ หันมามุมนี่คือมืดแท้เนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ยังอุ่นๆ ยังฮ้อนๆ อยู่เลยนี่ พุ้นน่ะ โอ้ เมนูกับแกล้ม พุ้นน่ะ เฮ้ย ไป แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับที่นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ เอา มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ ทักทายพี่ทักทายน้องอย่างเป็นทางการคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มาพร้อมน้องสาวนะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องสาวอาการกำลังดีขึ้นครับพี่น้อง ฉลองก่อนพี่น้อง ฉลองกับน้องสาวก่อน หมูหันตามสัญญาครับพี่น้อง หมูหันตัวหนึ่งบ่เบิดดอกคือพี่น้องมื้อนี้ เอา น้องสาวเพิ่นก็กินแจ่วบ่ได้ กินเผ็ดบ่ได้ อันนี้ก็สินัวๆ แหน่จักหน่อย คันจั่งใดสู้บ่ไหวก็จั่งถอยเนาะ <laughs> เอาผักแกล้มก็บ่หลายครับมื้อนี้มีบักถั่ว บักถั่วกับบักแตงกับใบโหระพากับผักสลัดครับพี่น้องมื้อนี้เอามาพี่น้องมา อันหั่นบ่แม่นหั่นดอก อันเฮ็ดให้มันตอนน้อยกว่าเก่า โอ้ เสียงหนังกรอบพี่น้อง ลงมือท่อนตัว ส่วนขาส่วนหยังก็ว่ากันไป จัดไปเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ ฉลอง ฉลองก่อนนำบ่าวท้าวครับ กับน้องสาว
หาตอนเนื้อดอก
เอาเนื้อเลย อุ้ย พี่นะ มา มา มากรอบๆ แซ่บๆ นำบ่าวท้าว เป็นจั่งใด นัวบ่
มักนัวแล้วบ่หาแต่น้ำจิ้ม
มักนัวบ่หาแต่น้ำจิ้ม <laughs> หมูกำลังพอดี โอ้ นัวอยู่ นัวใน ฮอดในเนื้อเลย
เอาทางใดดีเนาะ
บ่ได้หั่นเองนะพี่น้อง ซื้อเพิ่นมา ใส่ติบข้าวมัน
จิ้มเครื่องเอา
กินข้าวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเป็นซ่าง <laughs> กินข้าวก่อนเดี๋ยวเป็นซ่าง พี่น้ำจิ้มก็ได้ โอ้ย สูตรเด็ดอีหลีน้ำจิ้ม นัวครับ เอาบ่เขา
ข้าวเจ้า
บางคนเข้าใจว่าบ่าวท้าว บ่แม่น อันน้องสาวนี่คือแฟนบ่าวท้าว บ่แม่นสาวสี <laughs> อันน้องสาวอันคือกันกับสาวสีแหม จริงๆ แล้วบางคนมันก็ทักผิดอยู่ครับ
อันนี้น้องสาวแท้
ๆ อันนี้น้องสาวแท้ๆ ครับ
เอ้ย
เป็นจั่งใด
นัว
นัวบ่
นัว นัว
เปื้อนเบิดแล้วบ่ครับ งานหนังนัวนะครับ บ่ได้จิ้มเลย
มันเป็นไง โอ้
เอาเนื้อมา เอา
เอาเนื้อ เอาเนื้อ มาขึ้นเนื้อคักแท้
ใส่หนังอยู่แล้ว ขาหน่อย หมูดำ หมูดำ หมูดำคือสีขาวติ <laughs> ขูดขนออกแล้วครับพี่น้อง หลับตาฟังเลย
ลุกเครื่องก็แซ่บแล้ว
โอ้ นัว คือคักแท้พุ่นเนาะ
อืม พู้น
กรอบสะท้านอีหลี แจ่วนี่บ่ต้องลงกันเลย เพราะว่ามันนัวอยู่แล้ว แต่ก็ลงคือเก่า เปื้อนหาเลย <laughs> เปื้อนครับ หมุนทางหนังก่อนพี่น้อง ฉีกออกจั่งใดล่ะ ฉีกออกก่อนซั่น กรอบๆ เลย มา มา
น้ำจิ้มก็คือเครื่องหมู
เนื้อส่วนสันมันพี่น้อง เนื้อ เบิ่ง เนื้อนุ่มบ่ โอ้ คำใหญ่แท้
นุ่มอยู่ มาลองหางกรอบ
หางกรอบ <laughs> เบิ่ง ลองหางกรอบพี่น้อง หางกรอบกระดูกตัวนี้ <laughs> กรอบอยู่ หม่องเนื้อมันก็คัก มีแต่เนื้อพี่น้อง เป็นตาสอกใส่กันแท้ล่ะ
เนื้อมันพลอยดี
พลอย พลอย
เอายกเครื่อง
เครื่องมันเน้นๆ เลยพี่น้อง บ่าวท้าวคือดำนะครับ <laughs> นั่งกับน้องแฮงดำพี่น้องเอ้ย คนดำเนาะ น้องได้ขาว บ่าวได้ดำ นัว เบิ่ง นี่ขาหมู เข้าขาหมู ขาย่องมันกินจั่งใดล่ะ
นี่ เครื่องมันอยู่พี้ เครื่องมันอยู่ท้องนี่ มันเป็นจั่งซี้ บ่ต้องจิ้มแจ่ว กินกับเครื่องมัน
ขาหลังอีก เอาหนังกรอบๆ ทางนี้ เอาหนังกรอบๆ ทางนี้ก่อนนะ อึ๊บ โอ้ มันเปลืองๆ เลยตัวนี้ เอานะ โอ้ย ฟังเสียงนกเขาขันไปนำพี่น้องเอ้ย
หนังมันคือสิกรอบดีเนาะ
มามึง
ดู โอ้ มันคือแข็งแท้ กรอบคัก
กินหมากแตง กินหมากแตงแกล้มไปนำ มันสิบ่เลี่ยน บ่นว่าเว้าเอาเด้อพี่น้องพุ้นนะ กรอบอีหลี หนัง โอ้ สีกจั่งใด๋เนาะบาดเนาะ โอ้
สีกนำ
พุ้นนะ ฟังเด้อพี่น้องเด้อ กรอบคัก
อื
เป็นไง
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
เช็ดแต่มือ <laughs> เห็นเป้าหมายแล้ว กินหูมันก่อนพี่น้อง หูหมู นี่ โอ้ เป็นตะกรอบคักแท้ พูด หูละคำ ฝูงบินต่ำก็ได้
หูละคำ
หูละคำบ่ได้ เสียงหยัง โอ้ ปลา
ปลา
เสียงปลาขึ้นเล่นน้ำ สวบตับวับวับอยู่พี่น้อง กรอบอีหลี มันถอยแล้วบ่
เอาเนื้อๆ ก่อน กินมันคักหลายบ่ได้
หมอห้ามอาหารรสจัด ห้ามอาหารรสจัด ห้ามอาหารทะเล โอ้ เนาะ สีออกเป็นเส้นเป็นเส้นว่ามัน พู้นนะพี่น้อง เป็นเส้น ลึบลับลึบลับอยู่โอ้ย
เอาเลยเด้อบาดเนี่ย
หึ
เอาเลยเด้อ
เอาบ่
มันมันหลาย <laughs>
มันหลาย มันหลายเพิ่นบ่สู้
หมูกินได้กินได้ก็ว่าส่ำนี้ล่ะค่ะ
เอาแล้วแต่ ผู้อยู่เบื้องหลังพี่น้องเอ้ย แม่ครัว เป็นหยังบ่าวท้าวคือให้แต่น้องสาวเฮ็ดให้เมียเฮ็ดบ่เป็นบ่ว่าซั่น <laughs> เพราะว่า ทางนี้มันใกล้หม้องเฮ็ดงานบ่าวท้าวครับแวบมากินข้าว บ่าวท้าวกับสาวศรีอยู่คนละอำเภอครับพี่น้อง เอาตัวนี้ลงไว้นะหั่นนะ
ลงบ่
เอาหัวตัวนี้กับตัวนี้
กับหยัง
ลงโลด มันเกือกกัน
ว่ามันสิกิน
ไปสิไปกินเบิดหลายปานนั้นเนาะพี่น้อง
บ่มักอีกบ่หูนี่
มัน
มันติดมือ
กินหมูนี่มัน กินได้บ่หลายมัน
เบิดแล้วแม่นบ่นี่
เอาลง ว้า
หมักใส่ขิงหอมกลิ่นขิง
หอมอยู่ เพิ่นก็ลงไว้ เอาลงไว้เด้อพี่น้อง <laughs> มันมากินเบิดเลย หายวับๆ ไปนี่ เพราะหยัง มันมันบ่าวท้าวสู้บ่ได้ ถ้าเนื้อ จุเนื้อนี่ก็สู้อยู่ เป็นหมูนี่มันดี มันบ่สู้ปานใด
มันแต่ว่าแซ่บดี
แซ่บมันของมัน ถามว่ามีไผสิไปกินเบิดเป็นโตบ่ โอ้ บ่มีหรอกครับ ยิ่งถ้าเป็นหมูนี่ โอ้ย แฮงบ่สู้เลยบ่าวท้าว พู้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เป็นสันเป็นสันอยู่ อันกรอบๆ มันแทงเหงือกหั่น เจ็บเหงือก
กรอบนอกนุ่มใน
เป็นเส้นเป็นเส้นเลยพี่น้อง <laughs> ติดเลย น้ำจิ้มมันก็ข้นดีครับ
คุยเอา ผู้คุยได้ มึง เนื้อหลายๆ
มันสิมีพวกพะโล้หนึ่ง บ่าวท้าวบ่สู้เลย พะโล้
พะโล้มันมัน
หึ
มันมัน
มัน มัน
ส่วนมากสิเอาตั้งแต่ช่วงที่มันเป็นน้ำมันมาเฮ็ด
แม่น มื้อหน้า มื้อหน้าสิจุเนื้อเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวหาเบิ่งจักมื้อก่อน
น้ำจิ้มคือขุ่นดีแท้
ขุ่นนะครับ มันสู้บ่ไหวพี่น้อง แต่แซ่บ หมูมันโต 13 โล หมูตัวนี้ ก้อนแซะนี่ 13 โล คัก หู ติดแข้ว ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง <laughs> เอาออก มันติดแข้วเนาะ เอา ฉลอง ฉลองย่อมๆ กับน้องสาวนะครับ ไปก่อน เพราะว่าคันที่สาฉลองพร้อมกันกินหลายๆ คน บ่พร้อมกันจักเทื่อครับพี่น้อง เพราะว่าแต่ละคนก็ภารกิจการงานเนาะ บ่ค่อยว่างตรงกันนะครับ มื้อนี้ก็แซ่บๆ หมูตัวบักใหญ่บ่เบิดดอกพี่น้อง เอามากินให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามันกินไปกินมามันอยากเลี่ยนแน่เนาะพี่น้องเนาะ มัน แต่ก็ฉลองแล้วล่ะ นี่ละแม่ครัว แม่ครัวประจำตัวบ่าวท้าว <laughs> น้องสาวเด้อครับ <laughs> บ่แม่นเมียนะครับ เอา มื้อหน้านะครับ จั่งสิฉลองกับสาวสี กับพ่อใหญ่อุมามิ จักสิมีเมนูหยังแหละ พากันฉลองนะครับพี่น้อง ก็ถ้าเบิ่งนะครับ ถ้าเบิ่งพี่น้อง เอา แล้วก็พี่น้องที่แนะนำบ่าวท้าวหลายๆ คลิป หลายๆ เรื่องที่ผ่านมานะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณนะครับ แล้วก็ผู้ที่ติดตามรับชม แล้วก็ผู้คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้ฝากคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวด้วยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ